ก่อนอื่นเรามารู้จักโครงการ DBD Boost Up Online กันก่อน โครงการนี้เป็นการพัฒนาสินค้าชุมชนเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ ด้วยการจัดประกวดสินค้าชุมชนออนไลน์ขึ้น โดยใช้แนวคิดของคนรุ่นใหม่ หาจุดขายกลยุทธ์มาใส่ในสินค้าชุมชนของผู้ประกอบการในท้องถิ่น เพื่อชิงรางวัลรวม สองแสน บาท ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้เปิดร้านค้าออนไลน์กับ e-marketplace ชั้นนำ รวมทั้งเรียนรู้วิธีการทำการค้าขายออนไลน์ให้มีความพร้อมมากที่สุด เพราะโครงการนี้อยู่ในการดูแลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และนี่คือ สิบ เหตุผลที่คุณควรเข้าร่วมโครงการ DBD Boost Up Online สำหรับเหตุผลแรก เป็นโอกาสการเรียนรู้ที่จะพัฒนาสินค้าชุมชนให้ก้าวข้ามอุปสรรคของสินค้าด้วยการใช้ความสามัคคีในกลุ่มเพื่อนของคุณ มาดูกันว่าทีมคุณจะผ่านไปได้หรือเปล่า เหตุผลที่สองทำให้คุณรู้จักการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหามองเห็นความแตกต่างอันลงตัวของสินค้าชุมชน พร้อมทั้งสร้างจุดขายอันโดดเด่นให้กับสินค้า เหตุผลที่สามครั้งหนึ่งในชีวิตนักศึกษาคุณจะได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยที่คุณเรียนอยู่เป็นเกียรติใช่เล่น เหตุผลที่สี่สร้างจังหวะชีวิตสั่งสมประสบการณ์ในการเข้ามาเรียนรู้บ่มเพาะการพัฒนาสินค้าชุมชนในโลกออนไลน์ในยุคปัจจุบัน สั้นๆเลย ได้เจอของจริงไม่ได้อยู่แต่ในห้องเรียนเท่านั้น เหตุผลที่ห้าสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ทีมคู่แข่งได้เห็นขีดความสามารถของมหาวิทยาลัยอื่นๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาตนเองและทีมต่อไป เหตุผลที่หก เติมเต็มในสิ่งที่ตลาดออนไลน์ในปัจจุบันยังต้องการความคิดสร้างสรรค์ที่ใหม่ แปลกและแตกต่างไม่เหมือนใคร อย่าปิดกั้นความคิดนำมาปล่อยให้ถูกที่ถูกทาง เหตุผลที่เจ็ดเป็นโอกาสในการสร้างมาตรฐานในการพัฒนาสินค้าชุมชนให้กับผู้ประกอบการให้มีจุดขายที่แตกต่างไม่ซ้ำใคร อีกหนึ่งความท้าทายสำหรับคนรุ่นใหม่ เหตุผลที่แปด คุณได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาสินค้าชุมชนของไทยเราให้มีความก้าวหน้าต่อยอดออกไป เป็นตัวอย่างการพัฒนาสินค้าให้กับผู้ประกอบการสินค้าชุมชนต่อไป เหตุผลที่เก้า คุณสามารถสื่อสารความคิดใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิม นับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าความคิดของคุณเมื่อต้องเผชิญกับโลกแห่งธุรกิจสามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้หรือไม่ เหตุผลที่สิบ คุณสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเอง ซึ่งมีค่ามากกว่าเงินหรือเกียรติยศต่างๆ วันหนึ่งเมื่อเข้าสู่ชีวิตแห่งการทำงาน คุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีความรู้สึกนึกคิดเชิงบวก เป็นทุนรอนสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไป งานดีจัดเต็มขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว มาเป็นส่วนหนึ่งของ DBD Boost Up Online จับมือจับเมาส์เข้าสู่ออนไลน์ด้วยกัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook DBD Boost Up Online.